สวนใครพริกมีอาการใบเป็นแบบนี้บ้าง ใบหงิกแบบนี้เห็นไหม ดูนะครับ อาการแบบนี้นะครับพริกใครเป็นแบบนี้บ้าง หรือว่าพริกมีอาการเน่าก่อนสุกนะ ดู เน่าก่อนสุกจะเป็นประเภทนี้ครับเห็นไหม อาการเน่าก่อนสุกจะเป็นอย่างนี้ พอสักพักหนึ่งเขาก็จะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นการเขาเรียกว่าเปื่อยน้ำเนาะ แต่ที่จริงมันเน่าไปแล้ว หรือว่าใบพริกเป็นใบจุดใบเหลืองแบบนี้นะครับ อย่าเพิ่งตกใจนะมันสามารถรักษาได้นะครับนี่เป็นชุดที่2ที่ฉีดไปเพื่อนดู มันเริ่มหายแล้วนะ ฉีดรอบแรกไปนะครับ ชุดที่2แตกใบใหม่มามันเริ่มหายแล้วนะครับ มาดูวิธีการทำกันไม่ยากเลยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของเรานะครับพริกมีอาการใบหงิกใบงอใบเหลืองนี่เพื่อนๆใช้ตัวนี้เลยใช้หอมแดงนะครับ วันนี้ผมจะทำให้ดูในน้ำอัตราส่วนอยู่ที่1ลิตรนะจะใช้ในการฉีดพ่นนะครับหอมแดงประมาณ 3 4 5 หัวนะครับ กับน้ำส้มสายชูเนาะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ผงซักฟอก ละลายไว้นะ เพราะผงซักฟอก1ช้อนโต๊ะละลายไว้กับแก้วน้ำแบบนี้นะครับอัตราส่วนในการใช้มันจะไม่เกิดอันตรายกับต้นพืชของเราเนาะถ้าเพื่อนไม่ละลายแบบนี้มันอาจจะเกิดใบไหม้ใบร่วงได้เนาะ มาดูที่การทำกันนะครับไม่ยากเลย อันดับแรกนะครับผมจะใช้เป็น หอมแดงเนาะ ทำการตำ บดละเอียดนะครับ ด้วยครกมหัศจรรย์ของผม ใช้หอมแดงอยู่ประมาณ 4-5 หัวนะ นี่ผมก็เอามา5หัวพอดีเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมขอเวลาตำแป๊บหนึ่งนะครับ นี่เป็นไงครกมหัศจรรย์ของผมนี่ใช้เวลาตำแป๊บเดียวนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงก็แหลกแล้วนะมาดูขั้นตอนต่อไปเนาะ เราจะใช้น้ำส้มสายชูอยู่ที่1โต๊ะนี่1โต๊ะ1เอ้ายังไม่ได้เปิดอยู่ที่1ช้อนโต๊ะนะครับ เดี๋ยวเราใส่อันนี้ก่อนดีกว่า ใส่หอมแดงก่อน นี่ ตามหลักการคือให้ น้ำส้มสายชูที่มีความเปรี้ยวนำนะครับ มาโดนกับผิวของหอมแดงเต็มๆอันดับแรกนะ ใช้อยู่ที่1ช้อนโต๊ะนะครับ ช้อนโต๊ะพอนะ แบบนี้นะครับใส่เข้าไป นี่ เพื่อนๆจะสังเกตดูเขาจะเกิดปฏิกิริยาอะไรทุกอย่าง เขาจะย่อย เขาจะละลายสารหอมแดงออกมาเร็วมาก เห็นไหม เห็นไหม ออกมาเร็วมาก นี่นะครับ ถ้าฉีดตัวหนอนแมลงไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่เหลือ เนาะ ต่อไปจะเป็นตัวนี้นี่ น้ำผงซักฟอกละลายเรียบร้อยแล้วนะครับสาเหตุที่ให้ละลายคือไม่อยากจะให้ใช้ในอัตราส่วนที่มันเยอะเกินไป เนาะมันอาจจะเกิดอาการไหม้ได้นะครับ สัดส่วนในการใช้อยู่ที่1ช้อนชาเนาะ ละลายเสร็จแล้วก็ไม่ต้องไปคนน้องเขานะ ใช้1ช้อนชาพอนะครับ เพราะว่าเราจะใช้เพียงแค่อัตราส่วนน้ำ1ลิตรนะ ใส่เข้าไป กับน้ำ1ลิตรนะครับ ต่อไปเราก็ทำการเตรียมน้ำมาน้ำเปล่านะ นี่ ใส่เข้าไป นี่ ถ้าคนละลายให้เข้ากัน มา ถึงเวลาเทผสมรวมกันแล้วทีนี้ นี่นะครับ ต่อไปเราไปเตรียมสเปรย์ฟอกกี้มาเราจะทำการกรองนะครับเอาเฉพาะตัวยาสำคัญนะครับลงไป ไอ้ตัวนี้เพื่อนๆยังสามารถหมักต่อได้นะเนี่ย หมักต่อได้นะครับ ใส่เข้าไป สูตรนี้ฉีดเฉพาะต้นที่เป็นนะ ถ้าต้นที่ไม่เป็นนะครับห้ามใส่ผงซักฟอกลงไปเนาะ เห็นไหมมันจะได้อัตราส่วนที่พอดีพอดีนะครับอ่ะพอ น้องกรองหมดแล้วนะครับก็ทำการ ใส่ไปฉีดพ่นได้เลย เนี่ยที่สวนทำบ่อยมากนะครับผมเลยเป๊ะทุกอย่างเลย นี่ไปลุยฉีดพ่นกันพริกใบหงิกใบงอต้องเจอสูตรนี้พริกใบหงิกใบงอจะแก้ไขอย่างไรดีอันดับแรกฉีดพ่นไปเลยนะครับ มันไม่ได้หมายความว่าไอ้ใบที่มันงอตัวเนี้ยมันจะแผ่ออกมาเป็นใบใหญ่คืนนะ ใบที่มันงอตัวเนี้ยมันก็ยังงออยู่เหมือนเดิมนะครับแต่แมลงที่อยู่ใต้ใบชุดเนี้ย มันจะน็อกเนาะ แล้วยอดใหม่ที่เกิดมาเขาจะมีอาการที่สมบูรณ์นะครับใบที่สมบูรณ์ ฉีดไปเลยนะครับ ฉีดติดต่อกัน 3-4 วันฉีด1ครั้ง 3-4 วันฉีด1ครั้งหรือว่า1อาทิตย์ฉีด2ครั้งนั่นแหละเนาะเพื่อนๆก็แบ่งเวลาเอาว่าจะควรจะฉีดวันไหนดีเดียวที่สวนก็จะทำการฉีดบ่อยสักนิดนึงนะครับ ไม่ใช่อะไรผมผสมบางเนาะ ผสมบางแล้วเน้นฉีดบ่อยนะครับปัญหาเรื่องโรคต่างๆมันก็ไม่ค่อยมีด้วยปัญหาพริกใบเหลืองใบจุดจะหมดไปนะครับถ้าเพื่อนขยันฉีดนิดนึง นะครับเหมือนที่ผมว่านะถ้าผสมอัตราส่วนแบบนี้นะครับฉีดอาทิตย์ละ2ครั้ง เพื่อนๆก็ไปเลือกเอา ว่าจะฉีดวันไหนดีนะครับช่วงเวลาในการฉีดควรฉีดในช่วงเย็นนะครับ เพราะว่าถ้าฉีดช่วงเช้ากลางวันอาจจะโดนแดดนะครับต้นพริกชุดนี้ผมฉีดไปรอบหนึ่งแล้วนะ จะสังเกตเห็นได้เลยว่า ยอด ใบที่2ชุดนี้จะเริ่มมา มันจะเริ่มฟื้นฟูแล้วนะครับเห็นไหมใบจะเริ่มหายแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับยังไงก็หาย วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับวิธีการป้องกันพริกใบหงิกใบงอเนาะ หวังว่าคลิปวันนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกเกษตรเราไม่มากก็น้อยนะครับ อยู่ข้างถนน ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามฝากกดแชร์ไปด้วยแชร์ให้กับเพื่อนเสียของเรานะครับ ที่ยังไม่ได้เห็นคลิปนี้เนาะ จะได้นำวิธีการนี้ไปใช้ได้นะ ฉีดไปเลยเนี่ยเห็นไหม เขาจะเริ่มฟื้นตัวนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสงสัยตรงไหนอยากรู้เรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะครับอยากรู้วิธีการขยายพันธุ์ผักแบบไหน ประเภทไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาเล่ามา สอบถามกันได้นะครับบางเรื่องผมไม่รู้ก็จะมีเพื่อนในกลุ่มของเราที่จะตอบให้เนาะ วันนี้เข้ามาเพียงเท่านี้กันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละบ๊ายบาย สวัสดีครับ